ท้งสอนบริการนี้แต่หากว่าใครปฏิบัติได้การบรรลุมรรคผลถึงขั้นประโสดาสีทาคานาคารหันจะทำได้รวดเร็วกว่าสุขวิปัสสโกมากซื่อว่าเป็นกรรมฐานที่ไม่ใช่ประเภทนั่งหลับตาเดินขอโทษไม่ใช่นั่งหลับตาไอ้นั่งมันเดินไม่ได้ ขั้นสุขวิปัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการบรรลุอรหันต์แบบง่ายๆแต่ถ้าว่ากำลังใจของเราผู้ปฏิบัติเวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราคําว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยะมานั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมาครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นประสูติสิกาคานาคารหันได้แต่ดูว่าสุขวิปัสสโกนี้เหมือนกับคนหลับตาแล้วก็ผ้าดำโหกตาเดิน มันไม่สามารถจะเปรื่องความสงสัยขขาตนเองได้ถ้าบาังเอิญเราได้สองในวิชาสามคือทิปยิกุยานและปุเพนิวาสานุสติายานได้ยานดังสองรายการนี้ก็เหมือนกับคนลืมตาเดินคนลืมตามองเห็นทางที่ตอนนี้ผมยังไม่พูดว่าเดินนะขออภัยนะ เมื่อคนลืมตามองเห็นทางสามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทางไหนทางนี้ไปทางไหนจะเปลื่องความสงสัยในการตักตัดสังโย์ของเราได้แบบง่ายกว่าสุขาวิปัสสโกแต่ถ้าหากว่าเราได้พิญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอภิญญาหกในรู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อยใช้เวลานาน,าน เราใช้พัญญาเล็กกันคือมโนโมยิธิถ้าเราสามารถทำมโนโมยิธิได้สามารถถอดอธทิตสมานกายคือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี่ไม่ใช่เปลือกไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือกเอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสูปส่พรมโลก ไปนรกไปสู่ใดนของเปรตอสูรกายหรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูยานสามารถจะไปถึงพนิพพานได้แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ตอนนี้สำหรับมโนยิธินี้ถ้าเราได้แล้วผลแห่งการมารุมารคผลจะรวดเร็วกว่าวิชาสามมาก เออใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึกสำหรับด้านที่มิคุยยนก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้เราจะพูดกับพรหมก็ได้เราจะพูดกับสัตว์โกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพญายมก็ได้ แต่เราว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหวกำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโกมากแต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มคผลช้ากว่าในด้านข้อพิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญานี่จะสอยขั้นมโนยิธิเท่านั้น อย่าไม่สอนถึงขั้นอภิญญาหกซึ่งต้องใช้เวลามากนู้สุขว่าจะช้าดีไม่ดีเก้าสิบปียังไม่ได้ถ้ากำลังใจไม่เข้มแข็ง <c oughs> <c oughs> นี่ถ้าจะพูดกันถึงการสำเร็จเนื้อมักผลถ้าจะว่ากันถึงมักผลจริงๆการปฏิบัติถึงในขั้นสุขวิปัสสโกก็ดี เตวิโชก็ดีชระพิญโยก็ดีปณิสัมมิทัป,ปโตก็ดีก็ใช้กำลังเสมอกันคำว่ากำลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะ <c oughs> แต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่จะสนใจน้อยเกินไปนี่ไม่สนใจน้อยเกินไปผมจะรู้ได้เพราะความฉลาดเพราะหรือว่าความโง่ของพวกท่าน แต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตามถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอนผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจรารณาถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้จิตอย่างอื่นหรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้จิตในการงาน ก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทำการงานนั้นโดยเฉพาะและก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตามแบบของอิทธิบาสีอิทธิบาสีนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด้ำว่าบรรดาพวกท่านหลายที่อิทธิบาสีแล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกชาติ นี่ไหลอสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมดเราฟังกันมาทุกวันทีนี้การที่ทําจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทํางานอยู่เอาจิตจับอยู่เฉพาะงานแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำนะ่ะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งอย่าใช้ความโง่ทํางาน ใช้ความโง่ทํางานในงานมันมีเฉพาะหน้าก็ทําดุยมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไงมันควรจะเร็วมันควรจะชาจะลุกลายให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจทําส่งไปผลมันก็ได้ไม่กันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียวคือได้งานที่เป็นโลกีวิสัย ถ้าเราใช้กําลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐาน <c oughs> ทําไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วยจิตจับอยู่ในงานคิดว่าไอง,งานที่เราทํานี่คนที่เขาทํางานอย่างเรานี่มันก็ทํามาตลอดทุรยะตั้งแต่ต้นกลับหรือกลับไหนๆเขาก็ทํากันแล้วทําแล้วมันก็ตายทุกคน เนื้อผลงานที่เราทำเราทำดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยแะน้อยผลที่สุดไอ้วัตถุที่เราทำเนี่ยมันก็พังในคนที่ก็เคยทำงานมาก่อนเราเนี่ยมันก็พังเหมือนกันแล้วเราจะมานั่งโอ้เกิดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วย ถ้าทํากิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กําลังแรงงานใช้ปัญญาพิจารณาด้วยแล้วก็ความฉลาดมันก็เกิดต้องใช้ดุยวินิจว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควรความสามารถก็เรามีอยู่แค่ไหนรู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควรแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิต ไอชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทํามันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยดันน้อยนี่งานม่นขึ้นมาทีละนิดนิดในทีน่สุดงานมันก็ตโตในที่สุดมันก็ถึงที่สุดชีวิตของเราก็เหมือนกันมันเล็กขึ้นมาแล้วมันก็ตโตขึ้นไปถึงที่สุดคือร่างกายในเมื่อถึงที่สุดไปไหนโซมสิทางเสื่อมลงไปทีละน้อยละน้อยในทีน่สุดก็พัง ถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราจะเกาะมันไว้ทำไมขันห้าแต่ว่าก,การไม่เกาะขันห้านี่ไม่ใช่ก้เกียรติทำการงานทํางานตามภาระทํางานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไปใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้ประการพิจารณานี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิบากโกก็ต้องทําอย่างนี้ เวีโชชะละพินโยปฏิสัมมิทัปโตเขาก็ทํากันอย่างนี้นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือทรงสมาธิจิตหรือวิปัสนาญาณเมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำและดูหนองสืออะไรก็ตามเถอะถ้ายิ่งของเรานี่ได้กำไรมากเทปเสียงมีอยู่ไม่ขาดสายเมื่อว่าจะการงานเปิดเทปฟ,ฟังเสียงไปจิตใจก็ หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่างถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่จิตใจจับคำภาวน,นาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิตเพราะว่าจิตเป็นสมาธิวานจากนิวรณ์ไอคนที่จิตโง่มีอารมณ์พุ่ง ถ้ามีความเข้าใจผิดนะีน่วรนไม่เข้ามาสิงใจถึงได้สแสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมาถ้านิ่วรนมันมันหลุดออกไปจากใจกจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิดนี่ที่ผมรู้พวกท่านนะผมรู้ถ้าเป็นพระเป็นในนุบาสุบาสิการก็ตาม ที่รู้ว่ายังไม่ฉลาดคือยังไม่ได้อะไรขึ้นมามากมายนักหรือบางท่านก็นเลยไม่ได้อะไรเลยก็เพราะว่าจิตไม่เอาจริงถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคนไอ้หอคอยเอาจริงๆตามที่แนะนำเถอะแต่ว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดา ดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธีเออดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังซะเลยเสียงผ่านหูไปเลยเอาหูทำเป็นหูก็ทกะไปเสียตาเห็นหนังสือแล้วตาเป็นตากระทูไปเสียไอหูก็ทะตากระทูนี่ไอหูมันหัวทะฟังไม่ได้ยินตากระทูมองดูอะไรไม่เห็น นี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะพูดถึงด้านทิพยุคุยานก่อนถ้าเราได้ทิพยุคุยานแล้วแล้วก็ได้จุตูปปาติยานเจโตปริยานป,ปุเพนิวาสานุสติยานอาตีตังสียานอนาคตังสังอนาคตังติยานปัจจุปนังยัสสยานยถากรรมุตายาน หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของบุคคลอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์ในอดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์ในอนาคตของคนและสัตว์วัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทำอะไร,รยอยู่ใครดีใครชั่ว รู้กฎข้องกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่มีความสุขความทุกข์เพร่อกรรมอะไรเป็นปัจจัยนี่ถ้าเราได้ทิพย์อยู่คุยานอย่างเดียวเราได้ยานแปดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยานอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้สำหรับกำลังใจในการได้าการปฏิบัตินี่เขาทำกันยังไง วิธีฝึกทิพยคุยานนี่มีหลายแบบแบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็มีแบบลัดอีกแบบหนึ่งคือแบบลัดนี่มีมีเยอะแต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียวนีิว่ากันแค่ทิพยคุยานกันก่อนนะ แล้วก็ใช้กําลังใจไม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนวิธิก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กันคือกําลังใจที่ทรงสมาธินะ่ะมันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นไม่ใช่สุขาวิปัสสโกก็ทําเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ,แยะอย่างนี้ไม่ใช่สุขาวิปัสสโกแล้วเป็นทุกขาวิปัสสโกกว่าจะได้ไม่ก็แสนลาบาก กำลังใจในใช้เสมอกันสุดแล้วว่าจะเลือกผลเท่านั้นเหมือนกับงานที่เราทำอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนน,นอยากจะปั้นหมอ้ออยากจะปั้นตุมอยากจะปั้นน้ำให้เป็นตัวมันต้องใช้กำลังเท่ากันมีความขยันมั่นเพียรเท่ากันฉันทะมีความพอใจเท่ากันวิระิะะมีความเพียรเท่ากัน จิตตะเอาจิตใจจดจอ่อเหมือนกันวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงทิ่ยุคุยานทิ่ปุคุยานนี่ผมฝึกมาในด้านลัดแต่ผมฝึกจริงๆนะผมฝึกมันหมดนะไม่ว่าอี่าไหนฟัดหมดก็มาฐานสี่สิบท่านถามผมทีกองไหนที่ผมไม่ได้ไม่มี แล้วมหาสิทธิปฏิปทานนสูตรจุดไหนที่ผมไม่ได้ไมเ่เมี่ผมทำยังไงกับผมทำบ้าๆบอๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคำภาวนาและพิจรารณาทำงานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐาน ดูหนังดูภาพยนตร์หรือว่าดูมรสพต่างๆผมเอามหรสศเป็นกรรมฐานฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะน ใช้จิตพิจรารณาว่าคนก็ดีใส่ก,ก็ดีไอส้สีแสดงมรหบสบกันอยู่และภาพที่มันเห็นนี่หรือวัตถุธ่าต่างๆมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงอย่างพวกนักสนแสดงหมเวลาออกมาข้างนอกแต่งตัวโกเป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขาดท่าทางหมอบราบขาบแกวกลัวกันเลอะเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกัน ตอกแปรเข้าไปในโรงดีไม่ดีในไอ้ตัวนายเนีย่ยเป็นรูไหลของตัวกิขานี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยเขาต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพฐิโกย,ยานค่อยๆว่าปทีลรขันแต่ว่าท่านจะฝึกมโนวิจิตรเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมาบัตถาว่าไปเลย อย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสักทีความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดกันเลิกกันสักทีถ้าได้มโนยิฐิเขาแก่รวมกันข้างบนน,น้่นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึงแล้วแก้รมไม่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียว,เ,ยวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลย ตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกําลังใจไม่เข้าถึงมโนยิธิมาว่ากันที่ปิโยคุยานผมสอนไม่แล้วว่าพุทธังเม่คณิมิติตังมะอาอ,อุธทำมังเมคณิมิจิตออกออกจตังอออ,อัมะสังคังเมคณิมิติตังอะมะอุกนี่เป็นแบบลัดคลุมหมดวิชาแปดที่ตั้สี่สมาทานกันนี่ถ้าทําอันนี้ได้ทําได้หมด เวลาก็ทำเขาทำกันยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปหรือว่าจับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจให้มันโผล่ขึ้นมาในใจเสมอถ้าจิตไม่บ้างจากอารมณ์อย่างอื่นคำภาวนาเนี้มันโผล่เข้ามาเลย แล้วก็จิตนึกถึงภาพพระนี่ให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมานี่พวกเราที่ยังติดภาพลอยกันเยอะภาพลอยนี่เขาไม่ใช้นะมันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมอง นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในอกแล้วอยู่ในสมองถามว่ามันทํายากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีอธิบาทศีลที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าว เขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิทยะอยู่ในใจจิตตอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคาภาวนาและภาพพระพุทธรูปหรือภาพประสงค์ที่เราจับไว้ มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยม่ถูกหรือไม่ถูก,ถกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กันสัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพที่ลอยมาเป็นขดัดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไป